อยากบอกว่าสิ่งที่ทุกท่านทั้งผู้ใหญ่ใจดีของเทศบาลทั้ง ทั้งวิทยากรทุกท่านเลย ทั้งอาจารย์ทุกท่านเลย ให้ในวันนี้เป็นการเสริม พลังให้กับเพื่อนครูและคุณครูทุกท่าน สร้างองค์ความรู้ให้เราไปต่อยอด และทำให้เราเป็นลูกศิษย์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอสารภาพเลยค่ะว่าเป็นคุณครูที่ใช้ ChatGPT มาโดยตลอดค่ะ ไม่รู้จัก Gemini เลยเออจะ เออ Gemini เลยค่ะ จนมาวันนี้ค่ะ ถึงได้รู้ว่า เออ จริง ๆ แล้วเขามี เอ ไอ ในลักษณะต่างๆเนี่ยมากมายเลย เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมกับตัวเรา แล้วก็อย่างที่ท่านวิทยากรบอกว่า Google เนี่ยเขาเป็นคลังความรู้เนาะทำให้ แอปตัวนี้นะคะมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการหาความรู้หาข้อมูลของผู้เรียนเนี่ยได้อย่างมั่นใจมากกว่ามากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ everything was great นะครับ ทุกอย่างดีหมดเลย ตั้งแต่เรื่องที่เรียนเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ การจัดทำรวมมาถึงวันนี้ก็จะเป็นการจัดทำแผนการสอนตั้งแต่เช้านะฮะแล้วก็จะมีการทำวิดีโอ การทำสร้างภาพที่ได้สอนการทำกันไปนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับได้ทำมาแล้วบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้งถึงขนาดที่ต้องไปทำตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ได้มาลองดูว่าอ๋อมันมีดี ให้กดเข้าไปดูด้วย โดยส่วนมากที่เคยใช้เองก็กดเข้าไปดูอย่างเดียวไม่เคยรู้เลยว่า this คืออะไร แล้ววันนี้มาดูด้วยว่า Canvas เอาไว้ทำอะไร อันนั้นคือจุดที่รู้วันนี้ก็คือ Canvas นะครับที่ได้เรียนรู้อีกอันหนึ่งเพราะว่าที่ที่ผ่านมาคือมองข้ามมาตลอดเลยว่า กลัวว่ามันจะช้า แต่พอมาลองใช้เออมันเร็วกว่าแอปที่เคยใช้มานี่หว่า และอีกอันหนึงก็คือ Suno นะครับที่ทำเพลง อันนี้ก็เก็บไว้ใน พอร์ตตัวเองแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะต้องซื้อโปร เพราะว่าคิดว่ามันดีมาก แล้วก็ ส่วนหนึ่งคือ ขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้รับความรู้ที่ดีมาก แล้วก็ขอบคุณท่านศึกษานิเทศด้วยนะครับ ที่นำความรู้มาให้คุณครูของเราทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ